สี่สิบเอ็ด จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดในช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าบริเวณประเทศไทยของเรามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับฝนตกหนักบางแห่งกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดอันได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ต โดยบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักระวังน้ำท่วมฉับพลัน